はい。
สวัสดีค่ะ สวัสดี ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่เกาะกวมประเทศอเมริกา ตอนนี้เราได้เช่ารถค่ะ เดี๋ยวเขาบอกว่าวันนี้หวยออกหวยออกวันนี้ทุกคน ห้าหนึ่งเก้าสี่ ถ้าใคร lucky อย่าลืมให้ของขวัญกับเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะคะ แล้วก็เช่ารถมาวันนี้ก็เป็นราคาประมาณหนึ่งวันก็ประมาณหนึ่งร้อยดอลลาร์ก็ถ้าเป็นเงินญี่ปุ่นก็ประมาณสองพัน ห้าร้อยบาท ถ้าเป็นเงินไทยก็ อ่ะไม่ใช่ ถ้าเป็นเงินไทยสองพันห้าร้อยบาท ถ้าเป็นเงินญี่ปุ่นก็ประมาณสองพันห้าร้อยเยนเดี๋ยวฉันเนี่ย รถโตโยต้ารุ่นเก่ารุ่นใหม่ไม่รู้เบรกก็ไม่ค่อยดี ค่อยๆขี่กันแล้วกันทุกคน แล้วมาดูกันที่ก่อนที่จะขับรถออกไปรอบๆเกาะ ทะเล คือ เป็นทะเลที่สวยมากวันนี้見せてくださいよ。すごい。浅いの、あの、海が見える。มันเป็นทะเลที่วิวสวยมากอะทุกคนเห็นไหม ที่เป็นแบบ มันเป็นมันเป็นทะเลที่น้ำไม่ลึก แต่ว่าวิวของเขาอะคือสวยมากเหมือนเอาง่ายๆว่าถ้าเป็นเกาะเกาะหนึ่งก็จะน่าเป็นเกาะภูเก็ตแต่ว่าใหญ่กว่าภูเก็ตประมาณ อ่า ห้าหกเท่าแต่บ้านเขาที่เจริญมาก มันเป็นความมันเป็น ความโชคดีของเราหรือเปล่าที่เราเกิดเป็นคนบ้านนอกแล้วเราสามารถมาไกลได้ขนาดนี้ คนไม่อยากเล่าเรื่องความขับรถต่อ เดี๋ยวเราจะพาขับรถกัน วันนี้ Maruko จะขอขับรถนะ คือขับรถอ่า international ขับรถที่ญี่ปุ่นได้ขับรถที่เมืองไทยได้ แต่ที่อเมริกาครั้งแรกค่ะทุกคน มันจะต่างจากที่ประเทศญี่ปุ่นที่ที่ที่ Maruko ขับ แล้วก็ที่ประเทศไทย คือพวงมาลัยก็จะอยู่ทางด้านซ้าย เอา จะงมทางกันก็ไปคราวนี้แหละไปทุกคน let's go ขอบคุณนะ พระเจ้ากรุณาช่วยปกป้องคุ้มครองลูกด้วยที่ขับรถวันนี้สาธุไปกัน มาแล้วนะทุกคนพวงมาลัยก็จะอยู่ด้านขวาด้านซ้าย ก็ เราขออ่าปิดคลิปแค่นี้ก่อน ก็ขับรถปลอดภัยค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า ตอนนี้เรากำลังจะขับรถอ่าไปเที่ยวรอบประเทศ อ่าไม่ใช่ประเทศสิรอบอ่าเกาะกวมกันค่ะ ไปด้วยกัน Let's go อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับกัน Maruko ด้วยนะคะ ยูฮู